สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ นี่กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับช่องต้องสิงห์บุรี 46 Amulet ครับนี่ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ นี่เป็น Line แอดนะครับ มี at sign นำหน้าครับ ตามด้วย TG 63 ตัวนะครับ นี่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้โดยตรงครับ แล้วก็ QR code ครับ สามารถส่งพระมาสอบถามได้ครับ อันนี้เป็น WeChat นะครับ วันนี้มาพบกับ เนื้อผง นี่ ให้ทายคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ว่าเป็นรุ่นอะไรครับ นี่เฉลยเลยดีกว่า เป็นสมเด็จแพ3,000นะครับ นี่ ปี2516นะครับนี่ รุ่นนี้เป็นย้อนยุคนะครับ นี่ ดู เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าย้อนยุคยังไงนะครับ เรามาดูลักษณะพระ นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับนี่ ซุ้ม ติดคมชัดนะครับ องค์สมเด็จครับ เป็นเศียร โตๆแบบนี้ครับ นี่อกนะครับ จะเป็นร่องอกคุดแบบนี้ครับ ฐานทั้ง3ชั้นครับ นี่จะนูนและมีมิติครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ จำลักษณะ พระให้แม่นๆนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ติดคมชัดนะครับ เห็นไหมนี่ ถึงแม้ว่าจะปั๊มไม่ค่อยติดเนี่ยแต่ดูลักษณะพระใช่ไหมมีมิตินะครับ นี่คมๆนะครับ นี่ร่องยันครับ นี่ ต้องลึกแบบนี้ครับคำว่าแพคำว่าสามคำว่าพันครับคำว่าแพคำว่าสามคำว่าพันนะครับ นี่ดูตำแหน่งนะครับ นี่เห็นไหมเลข3จะ drop ลงมากว่าคำว่าแพและคำว่าพันนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการดูนะ ส่วนที่ผมจะบอกว่า เป็นปี2516ตรงไหนครับ นี่ดูขอบ นี่เห็นไหม ขอบจะเรียบแบบนี้นะครับ นี่ แล้วดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหม นี่ก็เรียบครับ แล้วจะมีรอยเดือยครับ อยู่ด้านบนครับ และก็ด้านล่างนะครับ นี่วิธีลักษณะดูพระ สมเด็จแพ3,000ย้อนยุคปี2516นะครับนี่ บางท่านนะครับ คิดว่าพระ แบบนี้ครับ มีราคาหลักหมื่นครับ เป็นย้อนยุคค่อนข้างจะ drop ราคาลงมานะครับ ยังเล่นหลักพันอยู่ครับ ยังไม่ข้ามนะครับ ยังไม่ข้ามหมื่นนะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้คิดว่ามีความรู้พอสมควรนะครับ สวัสดีครับ